โอ้โห โอ้โห โตกว่า
ไม่ไอ้อุ้มไปไหนนะ
โอ้ยมันหลบไปแล้ว
มานะ
ไม่รู้ นี่มันลอยล็อกเก้าแล้ว
ล็อกเก้าเลย
เออไม่ใช่ล็อกใหม่ เฮ้ย ติดไหลแล้ว ตัวแรกมาแล้ว กำลังกิน โอ้โห โอ้โห ตกว่า ทะลุอยู่ โอ้โห โลครึ่ง โลครึ่งต้องมี ได้คิงคุม คิงคุมแล้ว เหมือนจะโดนแล้วมั้ง ขึ้นคู่เลยเนี่ย วิดีโอจริง หลุดจนได้ เก็บขึ้นมา ตีลังกาเลย ตัวนี้ช่อน วนอยู่ บ่ายกว่าครับพักกลางวัน บรรยากาศดี <laughs> บรรยากาศดีลมโอ้โหลมโกรกเลย แต่ปลายังไม่ดีครับเดี๋ยวรอ คลองลอกรอบเย็นอีกทีหนึ่งตอนแมคโครหยุดอะ ตอนนี้พักละ เต็มแก้ม ดูกรอบ ไม่แต้มไม่แก้มไม่โดนตัว เสียงแน่นจัง โดนเปล่าวะ ไม่โดน นินอะ อุ้ย ไม่เล็กไม่ใหญ่ <laughs> ไม่รู้รูปร่างมันเป็นยังไงเห็นแต่หัวมันอ้าวหลุดพอดี โอ้โหฉีกหมดเลย อ้าวปลานิล ปลานิลอีกแล้ว
เยอะปลาอยู่ตรงนั้นนะเยอะ เพิ่งพ้นได้โอ้อยู่แต่ตรงนั้นแหละมันไม่ไปไหนเลยนะ
ใหญ่ไปละ
มันก็ตัวลุ้นๆ
มีใครได้โบโบ้ไหม
โบโบผมก็เจอผมยิงหลุดไปสองตัวตรงนั้นอะ
ไหนตรงนั้นเหรอ
หน้าบ้านเขานะ ยิงเหนือข้าเฉยเลย
หน้าบ้านตาคนที่มี10 ล้อนะ ตรงเนี้ยมี10 ล้อตรงไหนวะเนี่ยหลังใหญ่นะ
นั่นแหละมั้งเนี่ยตรงนี้แหละ
เราก็ยิงอยู่ตรงนั้นเมื่อเช้าเนี่ย อีตรงที่มีกอเล็กๆอยู่อันหนึ่งเมื่อกี้ไอ้แขกกับไอ้ขากลับมาไอ้แขกกับเฝ้าอยู่นี่
โดน
หลุ
ฮะ
ดนี่ไง
อะไรเนี่ย
ไม่ตัวที่ว่าใหญ่อะ
หลุดโดนแล้วไม่คิดว่ามันโดนไง มันเร็ว ลูกดอกมันปักดินอยู่คราวนี้ไส้มันกระเทกระโดดต้องถี่หลุดขาดเหนือขาดเลย
ไม่พูดถึงข้างในมันก็ลอกไปยาว มันก็แต่น้ำมันขุ่นแดงเลย ไม่โดนยิงตามแม่งเลย โอ้ย อ้าวโดนนี่ว่า ยิงตามแม่งเลย หลุดไปแล้วโอ้ โอ้หลุด โอ้ไม่หลุด โอ้สวย ไซโล ไซโลจ้า ไวจัดไวจัด โอ้ ผลงานก็7กลมก็อีก2แบนครับ ปลานิลก็หลงอยู่ในคลองนั่นแหละ น้ำตื้นๆปลาช่อนนี่ก็ คลองลอกมั่งแล้วก็วิ่งดูมั่งครับผลงานก็พอได้พอหม้อครับวันนี้ครับ